สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีรถซิ่งมานำเสนอนะครับ กับเจ้านะครับ วีโก้แชมป์สมาร์ทแคปปี สองพันสิบสี่ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสน กับหลักพันนะครับ มาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ รอบๆได้ทำการทำสีใหม่นะครับ ยกทำทั้งกระดองนะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ สีแดงทูเชนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ สี ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเราเบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่เลยนะครับ ล้อแม็กนี้เบิกใหม่มาเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีสันผมให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กเบิกใหม่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวเปิดแคปแล้วนะครับ ปี สองพันสิบสี่ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ภายในสวยสะอาด บอดี้ผมรับประกันเลย รับประกันว่าบอดี้สวยมากนะครับ คันนี้สวยเดิมนะครับ มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ น้ำไม่รั่วไม่ซึมไม่เข้านะครับ มีเบาะแดกเลอร์นะครับ เป็นของแท้นะครับ เบาะแดกเลอร์คู่หน้านะครับ ผ้าแดงนะครับ อ่ากล่องนะครับ อ่ากล่องใช้เป็นของ ดีแม็ก นะครับ ใช้เป็นของกล่อง ดีแม็ก นะครับ คันนี้ ไม่ใช่กล่องวีโก้นะครับ ภาษีนะครับ ภาษีหกเก้านะครับ มกราหกเก้านะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ หลังคาเปิดปิดได้นะครับ สีแจ้งลงเล่มไว้เรียบร้อยนะครับ แดงดำนะครับ ไว้เรียบร้อยเลย แดงดำนะครับ ชุดหน้านะครับ ได้ทำการแปลงหน้านะครับ แปลงหน้าเป็นของ Fortuner นะครับ เป็นชุดหน้าของแท้เลยนะครับ ไม่ใช่ของเทียมนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ คลีนๆนะครับ สะอาดนะครับ สายประกวดเลยนะครับ ผมจะบอกเลยสายประกวดนะครับ ห้องเครื่องสวยมากนะครับ เพจเดิมๆไม่เคยแกะด้วยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้ทำจากเม้งซังทั้งระบบเลยนะครับ ทำจากเม้งซังทั้งระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดอินเตอร์อินเตอร์นะครับทำมาจากที่นั่นหมดเลยนะครับ เทอร์โบนะครับ เป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ เป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ boost ไว้ที่ เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้ boost ไว้เยอะอยู่นะครับ แรงเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนชุดสายไฟเป็นของ ดีแม็ก ทั้งหมดแล้วนะครับ ปั๊มยงปั๊มยงมีครบหมดเลยนะครับ รายละเอียดเยอะมากครับรถคันนี้นะครับ ใครได้ไปโคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้ม ใครจะคิดว่าจะปั้นเองนะครับ คันนี้ไม่ได้นะครับ กับราคาที่ผมจะให้ไปนะครับ คันนี้ สวยมากนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อาร์ เอฟ ซี นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด นะครับ อ่าเต็นท์เราอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วีโมเดิร์นคาร์รถบ้านรถซิ่งนะครับ จอดอยู่ที่นี่นะครับ รอให้ท่านมาชมนะครับ อ่ารถคันนี้สามารถอ่าส่งได้ทั่วไทยนะครับ ผมส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ ถ้าจบในราคานี้นะครับ อ่าผมให้ราคาไปเลยนะครับ ราคาจบนะครับ ราคานี้ สองแสนสี่หมื่นถ้วนนะครับ สองแสนสี่หมื่นถ้วนนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ พร้อมป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ใครชอบสายด่วนมาหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ